ห้องเรียนที่สองภูผาฟ้าน้ำจัดงานวันแม่ เรียบง่าย อบอุ่น และซาบซึ้ง ห้องเรียนที่สี่ภูผาฟ้าน้ำหรือชมรเชียงใหม่ จัดประชุมประจำเดือนสิงหาคม นักศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลดูงานที่ดอยรายปลายฟ้า และสัมมนาจากภูผาฟ้าน้ำ เยี่ยมเยียนชาวชุมชน นักเรียนนักศึกษาดูงานที่ฮอบุญอโศก เพื่อศึกษาวิถีชีวิตตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง ชาวเพชรผาภูมิร่วมใจกันหว่านปุ๋ยบำรุงต้นข้าวในนา ธรรมชาติไร้สารพิษ
ต่อจากนี้ไปเป็นการรายงานข่าวในแวดวงอโศก จากศูนย์ข่าวภาคเหนือ ภูผาฟ้าน้ำ จังหวัดเชียงใหม่
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ พบกับดิฉันฟ้าเพ็ญฝันบรรจง รับหน้าที่มาบอกเล่าข่าวอโศกจากภาคเหนือค่ะ มากันที่ข่าวแรกเลยนะคะ เป็นข่าวจากห้องเรียนที่สองภูผาฟ้าน้ำหรือบ้านพืชผักค่ะ เป็นข่าวการจัดงานวันแม่ประจำปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งปีนี้ทางโรงเรียนสัมมาสิกขาภูผาฟ้าน้ำก็ได้จัดงานวันแม่ขึ้นที่ห้องเรียนที่สองภูผาฟ้าน้ำเมื่อวันเสาร์ที่ สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมามีนักเรียนพร้อมครูและชาวชุมชนทั้งสี่ห้องเรียนมาร่วมกันอย่างพร้อมเพรียง การใส่บาตรเป็นครอบครัว บรรยากาศอบอุ่น เป็นการทำทานบารมีร่วมกันในครอบครัว จากนั้นมีการอ่านประวัติความเป็นมาของวันแม่แห่งชาติ มีการถวายพระพรสมเด็จพระราชินี และร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีค่ะ จากนั้นเป็นการอ่านเรียงความวันแม่ ซึ่งก็เขียนและอ่านได้อย่างซาบซึ้งประทับใจ ทำให้หลายๆคนกั้นน้ำตาไม่อยู่ น้ำตาไหลด้วยความซาบซึ้งประทับใจ เสร็จจากการอ่านเรียงความวันแม่ ก็มีการร่วมกันร้องเพลงอิ่มอุ่นของนักเรียนทั้งสี่ห้องเรียน แม้ว่าจะไม่ได้ซ้อมร่วมกันมา แต่นักเรียนทั้งสี่ห้องเรียน ก็สามารถสามัคคีกันร้องได้อย่างซาบซึ้งประทับใจค่ะ และจากนั้นก็เป็นพิธีการกราบผู้มีพระคุณ โดยให้ลูกๆได้กราบผู้มีพระคุณที่ตักนานๆ ซึ่งนักเรียนบางคนผู้ปกครองไม่ได้มาในงานนี้ แต่ก็มีผู้ปกครองในชุมชน ซึ่งเป็นครูหรือผู้ใหญ่ในชุมชนมาให้กราบ ให้บรรยากาศอบอุ่นทั้งศาลา ทุกคนมีส่วนร่วม มีพ่อแม่สาธารณโภคี เกิดภาพการหมุนเวียนกัน ไปกราบกันทั้งศาลา ไม่เฉพาะเด็กผู้ใหญ่ก็ไปกราบผู้อายุยาว ทำให้ยิ่งอบอุ่นมากขึ้น ปิดท้ายงานด้วยการรับฟังโอวาทจากท่านอาจารย์หนึ่ง สมณบินบนถีระจิตโต ซึ่งมาให้แง่คิดในการเป็นลูกกตัญญูหลายอย่าง เช่น อย่าเชื่อเพื่อนชั่ว หรือคนชั่วมากกว่าพ่อแม่หรือผู้มีพระคุณ มีท้ายของท้ายที่สุดของงานคือ การร่วมกันรับประทานอาหาร และฟังดนตรีไทยจากนักเรียนสสพอีกด้วยค่ะ ค่ะข่าวต่อมานะคะก็เป็นข่าวจากห้องเรียนที่สี่ภูผาฟ้าน้ำชมรมมังสวิรัติจังหวัดเชียงใหม่ค่ะวันพฤหัสบดีที่สิบแปดสิงหาคมที่ผ่านมาชมรเชียงใหม่ได้จัดประชุมประจำเดือนสิงหาคมโดยมีท่านสมณะจากห้องเรียนสามมาร่วมประชุมสขจชมรเชียงใหม่ในช่วงนี้สำหรับเดือนสิงหาคมบรรยากาศของคนที่มาซื้อก็มีคนทยอยมาซื้อค่อยๆเลือกซื้อสินค้าไปเรื่อยๆคนที่มาซื้อก็บริจาคของเพิ่มด้วยค่ะส่วนของที่มาบริจาคมีทั้งมือหนึ่งและมือสองราคาสินค้าขายตามความเหมาะสมของสินค้าบางชิ้นก็ตรงตามความต้องการของลูกค้าในราคาไม่แพงของที่มาบริจาคส่วนใหญ่ก็คือเสื้อผ้าที่ใช้แล้วและเสื้อผ้าที่ผู้มาบริจาคไม่สามารถใส่ได้แล้วและยังมีหนังสือรองเท้าของใช้ภายในบ้านของเด็กเล่นและอื่นๆอีกมากมายค่ะลูกค้าบางท่านมาเห็นบรรยากาศการแบ่งปันสิ่งของของทางสขจ ก็นำมาบริจาคไม่ต้องไปสร้างห้องเก็บของให้สิ้นเปลืองและเป็นบุญที่ได้เสียสละโดยรายได้ทั้งหมดที่หักค่าใช้จ่ายแล้วมอบให้ เอฟ เอ็ม ที วี ค่ะ ข่าวต่อมาเป็นข่าวจากชุมชนดารายปลายฟ้าจังหวัดเชียงรายค่ะ เมื่อช่วงบ่ายวันเสาร์ที่ สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา มีคณะนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยมหิดลจำนวน เก้า คน ได้ติดต่อขอเยี่ยมชมแบบอย่างวิถีชีวิตชุมชนเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อจะนำข้อมูลไปทำโครงงานวิจัย พร้อมทั้งได้ขอเรียนรู้วิธีทำสบู่กลีเซอรีนเปลือกมังคุด และแชมพูสมุนไพรดอกอัญชัน เพื่อนำความรู้ไปถ่ายทอดให้แก่ประชาชนชาวเขาที่อาศัยอยู่โดยรอบโครงการพัฒนาดอยตุง จังหวัดเชียงใหม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมาจากไหนคะ
มาจาก
พวกเราก็เป็นตัวแทนนักศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ
ค่ะมากันกี่คนคะ
มากันทั้งหมดสิบ
มากันหก
สิบหกคนค่ะจริงๆแล้ว
ใช่
แต่ว่าเขาจะให้แบ่งเป็นกลุ่มๆอะค่ะไปทำโปรเจกต์แต่ของแต่ละกลุ่มอะค่ะ
อืม
ซึ่งกลุ่มเรามีด้วยกันหกคนค่ะ
วันนี้ก็ได้เรียนทำสบู่จากเปลือกมังคุดน่ะ
มังคุด
ค่ะ ใช่
ใช่ ก็ต่อไปกำลังจะทำจากอัญชันนะคะ
อืมเป็นสบู่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่
สบู่สมุนไพรค่ะ
ก็อยากบอกว่าพี่ๆที่นี่น่ารักมากนะคะแบบอยู่ดีๆก็มาสอนเราพวกเราแบ่บงงๆไม่เคยรู้
ใช ให้ความรู้โดยที่ว่าแบบเออของอันนี้มันเป็นสิ่งที่เขาต้องใช้ทำขายอะค่ะ แต่เขาก็คือ
ใช่
บอกความรู้เราโดยที่ไม่มีผลตอบแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ก็ต้องขอบคุณพวกพี่มากๆ
ข่าวที่สอง เมื่อวันที่ สิบห้าถึงสิบหก สิงหาคมที่ผ่านมา ท่านสมณะสามรูปได้รับนิมนต์จากญาติธรรมดารายปลายฟ้า ซึ่งเป็นทันตแพทย์ให้ไปตรวจรักษาสุขภาพฟัน ท่านสมณะจึงได้สัตตาหะไปพร้อมด้วยชาวชุมชนและเด็กนักเรียนสัมมาสิกขาภูผาฟ้าน้ำไปพักค้างที่ชุมชนดารายปลายฟ้า ซึ่งก็เกิดประโยชน์หลายประการ นอกจากที่ท่านสมณะและชาวภูผาฟ้าน้ำจะได้รับการตรวจรักษาฟันก็คือ ชาวดารายปลายฟ้าเห็นเป็นโอกาสดียิ่งที่จะได้แสดงสารณียธรรม คือการระลึกถึงกัน จึงได้ชักชวนนัดหมายไปพบกันเพื่อร่วมทำบุญถวายและเลี้ยงอาหาร พร้อมทั้งฟังธรรมจากท่านสมณะในช่วงเข้าพรรษา จึงนับว่าเป็นบุญเป็นประโยชน์สูงยิ่งครั้งนี้ ข่าวต่อมาค่ะ เป็นข่าวจากฮอมบุญอโศกจังหวัดแพร่ค่ะ วันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา ก็ได้มีนักเรียนจากโรงเรียนวังชิ้นวิทยา ซึ่งเป็นโรงเรียนประจำอำเภอวังชิ้น ได้นำนักเรียนระดับมัธยมศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คน ครู เจ็ด คน มาศึกษาเรียนรู้วิถีการดำเนินชีวิตตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงที่ฮอมบุญอโศก เพื่อนำไปปรับใช้สำหรับทักษะการดำเนินชีวิต การศึกษาดูงาน ได้มีการพานักเรียนดูการจัดการพื้นที่ให้สามารถพึ่งตนเอง และสามารถต่อสู้กับสภาวะวิกฤตต่างๆได้ แต่ช่วงระยะนี้มีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง จึงมีอุปสรรคสำหรับการจัดกิจกรรมพอสมควร
แต่เอาไม้ไผ่มาแปรรูปไปเผาในเตาเผาที่มีความร้อนสูงที่อยู่ข้างล่าง เผาเป็นพันๆองศาแล้วก็มาบด
กูดูต่างเดินแบบนี้
วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมา นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยชุมชนแพร่จำนวน เจ็ด คน มาศึกษาแนวทางในการดำเนินชีวิต ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงที่ฮอมบุญอโศก นักศึกษาต่างประทับใจความสมบูรณ์ของข้าวในแปลงนา ทั้งๆที่ไม่มีการใช้ปุ๋ยใดๆ
สลับกันหรือว่าปลูกถั่ว อันนี้สลับกัน
ต้องมีแบบทริคทริคเองสักอย่างเนี่ย
เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง
ค่ะสำหรับข่าวสุดท้ายนะคะ ก็เป็นข่าวจากชุมชนเพชรผาภูมิจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ สัปดาห์ที่ผ่านมา ชาวชุมชนเพชรผาภูมิ ได้ช่วยกันหว่านปุ๋ยให้ข้าวในนาที่เริ่มตั้งท้อง เพื่อบำรุงต้นข้าว ส่วนปัญหาปูกัดกินต้นข้าวก็ยังไม่หมดไป ปีที่ผ่านๆมา ปูมากัดกินต้นข้าวในช่วงที่ต้นข้าวอ่อนๆทั้งนั้น แต่ปีนี้แม้ต้นข้าวจะแข็งแรงจนเริ่มตั้งท้องแล้ว แต่ปูก็ยังคงกัดกินทำลายอยู่เหมือนเดิม ซึ่งนาที่ทำนี้เป็นนาแบบธรรมชาติไม่ใช้สารพิษ สารเคมี และใช้ปุ๋ยอินทรีย์ที่ผลิตกันเองภายในชุมชน ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นการรายงานข่าวจากศูนย์ข่าวภาคเหนือค่ะ กลับไปพบกับทางสถานีค่ะ เจริญธรรมค่ะ